ศึกการต่อสู้สุดเร่าร้อนพร้อมลุกเป็นไฟ skin ใหม่ Soul Fighter ไปเสริมความเท่ได้แล้วที่ Powerpay Powerpay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% จะสู้ได้ไหมนะ ไม่ได้เล่น Draven มานานมากแล้ว skin ผมอย่างเท่ครับน้อนๆเฮ้ย เขาไปเอาไฟที่ชื่อมาได้ยังไงเนี่ย อยากได้มากร้อนแรง
You are on the mage side of the map.
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากับ
The lanes are swapped.
skin
Welcome to Wild Rift.
Soul Fighter Draven จะเทสู้พี่เหรอครับ Draven มันแรงนะ รู้เปล่าฮะ อุ้ย นี่ โอ้ถ้าไม่มีโซลากาที่ตายไปนานละ เฮ้ย เอากำ
First blood.
โอ้
You have been slain.
ชะล่าใจครับ โดนวิธีกระสุนเข้าไปเมื่อกี้ ยอมไม่ได้ ด้วยศักดิ์ศรีของ main ADC มาเลย โป๊ะเข้าให้
You have slain an enemy.
โอ้เจ็บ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 เพื่อนเจ็บ มุดน้ำนี่เพื่อนมุดน้ำ มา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  เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหกลางดงเลยเพื่อน ไม่ไปแอบในพุ่มแล้วค่อยดึง
Ally slain.
อย่าซ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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  เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว อุ้ยไอโซลักอะ เฮ้ยผมตามไม่ได้ แล้วเนี่ย
Bottom turret is under attack.
minion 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 โอ้ติดบินโบ เอามันดีครับเอามันดีครับ เอ
Enemy slain.
อนายเจอ
Ally slain.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Enemy slain.
รีเวนมาแล้ว โอ้โหโอ้โห
Ally slain.
โอ้ damage ไม่พอ
Enemy slain.
ยังไม่แรงพอที่จะปิดชีพเขาได้ เฮ้ยเยี่ยม nice shot
You have slain an enemy.
เก่งมากพ่อหนุ่ม ป้อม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  นี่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  เฮ้ย
Ally slain.
อะไรกันวันนี้ อ่ะ
Bottom turret is under attack.
โอ
Double kill.
้
You have been slain. Top turret is under attack.
ไม่นะ ป้อมของฉัน
First turret destroyed.
เอาไหมเอามันไหม โอ้ยสโลอะไรเยอะแยะไปหมด ไอ้นี่ตาย
Have slain an enemy.
มาดิครับ มาดิครับ มา
Enemy slain.
เฮ้ย ฆ่ามัน เอามันดี เอามัน
Enemy slain.
โอ้ โห
Enemy turret destroyed.
โอเค อย่างน้อยก็
Enemy slain.
double kill <laughs>
Enemy double kill.
อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า
Middle turret is under attack.
เฮ้ย ผมมาแล้วครับ
The enemy team has slain the Rift Herald.
เด็กกระโปงเอ้ย <laughs> เด็กเกียร์มาแล้วครับ นี่เล
You have slain an enemy.
ย <laughs> ลัดช็อต
Bottom turret is under attack.
โทษโทษ โทษ วิ ผมปัดไม่โดน ไปไปไป ไป
Turret lost.
หนีความผิดครับ รีบรีบรีบ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ยาโอะ ใครก็ได้ โอ้โอ้โอ้
Enemy slain.
สวัสดีครับฟูแฟดคู่เลย
Double kill.
เยี่ยมมากเลยครับ
Enemy slain.
เฮ้ย ไปไปไป ไม่น่าตายมั้ง โซลกะฮิวให้ เออ เยี่ยมเลย เอ้ย
Killing spree.
เฮ้ย
Ally slain. Shut down.
โอ้ ย เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาขวางดิ โห ติดหมด ติดติดติด
Enemy turret destroyed.
โอ้ย ทำไมมันอนาถขนาดนี้วะเนี่ย
Enemy killing spree.
ผมต้องการคนเปิดครับ ใครก็ได้เข้าไปรับเท้าหน่อยเดี๋ยวผมตามเอง damage 1,800,000เฮ้ย นี่นี่ ไม่ต้อง ไม่ มันติด ติดไอวงอะ เกือบแล้ว ขอหน่อย ขอหน่อยเพื่อนแป๊บเดียว มานี่ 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 เขาบอกกันแล้ว เฮ้ย ไอ้ไผ่ตายแล้ว ถึงเวลาเฉิดฉาย ไม่แน่
Enemy rampage. You have slain an enemy.
ไปไหนครับน้อง
Shut down.
โอ้โห สโลจริงๆ ผมมีวิ่งไว โอ้ ตามไม่ทันละ เฮ้ย ทีมเรามีเซตด้วยอ่ะ ผมเพิ่งเห็นเขาแล้ว เนี่ย
Inhibitor turret is under attack.
โหโน่ยา
Ally slain.
โอ้ยของผมมัน
You have slain an enemy.
เยอะแล้ว ไม่ใช่แบบ ADC ต๊อกต่อย
Enemy slain.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปาะ
You are on a killing spree.
เปาะเปาะ
Double kill.
<laughs> แรงจัด
Rampage.
ไหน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  ด้วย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  นายซื้อ
Triple kill. You are unstoppable. Ace.
ไพ่กำหมัดแล้ว ขอโทษ damage มันแรงเกิน แบ่งกันดิเพื่อน ต้นเกมเพื่อนเราไปตั้งเยอะ
Enemy slain.
มีส่วนร่วมด้วยครับ
Ally slain.
ลืมผมหรือเปล่าเนี่ย โอ้เข้าไม่ได้นี่หว่า
Ally slain. You're dominating.
เฮ้ย อะไรเนี่ย วินโว
Killing spree.
ตายซะ
Enemy turret destroyed. Double kill.
GGWP ค่ะ เย้เย้
Victory!
ในที่สุด MVP ก็เป็นของผมหลังจากที่ง่อยมานานนะ ดูไอ้ไผ่ดูมันคิ้ว <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย